ไฟฟ้าเป็นแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล
สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบ แสนยานุภาพของกองทัพอิสราเอล vs อิหร่าน ฮิซบอลเลาะห์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ประเทศอิสราเอลอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก อิหร่าน อันดับที่ สิบสี่ ของโลก ฮิซบอลเลาะห์ไม่ได้ถูกจัดอันดับ คลิปนี้ตามคำขอของคุณผู้ชมครับ เวลานี้เราจะมาดูว่า ศักยภาพของอิสราเอลกับอิหร่านและฮิซบอลเลาะห์นั้นจะแตกต่างกันอย่างไร งบกลาโหม อิสราเอล ยี่สิบสี่จุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อิหร่าน ฮิซบอลเลาะห์ สิบจุดหกห้าเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทหารประจำการ อิสราเอล หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นาย อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบห้า นาย ทหารสำรอง อิสราเอล สี่แสนหกหมื่นห้าพัน นาย อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สามแสนห้าหมื่น นาย กองทัพบก รถถัง อิสราเอล หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คัน อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน รถหุ้มเกราะ อิสราเอล สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสี่ คัน อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ เก้าหมื่นหกพันแปดสิบห้า คัน รถ ไอ เอฟ วี อิสราเอล ห้าร้อยยี่สิบห้า คัน อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คัน รถ เอ พี ซี อิสราเอล หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ คัน อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สามพันสี่สิบสี่ คัน รถ เอ็ม ไอ พี อิสราเอล ห้าร้อยเก้าสิบหก คัน อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ หกร้อยสิบ คัน ปืนใหญ่อัตราจร อิสราเอล หกร้อยห้า คัน อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ หกร้อยสามสิบเอ็ด คัน ปืนใหญ่ลากจูง อิสราเอล สามร้อย กระบอก อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด กระบอก จรวดและลำกล้อง อิสราเอล หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คัน กองทัพเรือ เรือรบทั้งหมด อิสราเอล หกสิบเจ็ด ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ หนึ่งร้อยหนึ่ง ลำ เรือฟริเกต อิสราเอล ไม่มี อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ เจ็ด ลำ เรือคอร์เวต อิสราเอล เจ็ด ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สาม ลำ เรือดำน้ำ อิสราเอล ห้า ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สิบเก้า ลำ เรือตรวจการ อิสราเอล สี่สิบห้า ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ ยี่สิบเอ็ด ลำ เรือทุ่นระเบิด อิสราเอล ไม่มี อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ หนึ่ง ลำ กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด อิสราเอล หกร้อยสิบสอง ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลำ เครื่องบินรบ อิสราเอล สามร้อยยี่สิบสาม ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สองร้อยห้า ลำ เครื่องบินขับไล่ อิสราเอล สองร้อยสี่สิบเอ็ด ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ลำ เครื่องบินอเนกประสงค์ อิสราเอล สองร้อยเก้าสิบแปด ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สิบเก้า ลำ เครื่องบินโจมตี อิสราเอล สามสิบเก้า ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ ยี่สิบสาม ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ อิสราเอล ยี่สิบสาม ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สิบ ลำ เครื่องบินฝึก อิสราเอล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ หนึ่งร้อยสอง ลำ เครื่องบินเติมน้ำมัน อิสราเอล สิบสี่ ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ เจ็ด ลำ เครื่องบินแอร์แวก อิสราเอล สี่ ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ ไม่มี เครื่องบินลาดตระเวน อิสราเอล ยี่สิบเอ็ด ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สิบหก ลำ เครื่องบินขนส่ง อิสราเอล สิบสอง ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ แปดสิบหก ลำ เฮลิคอปเตอร์ อิสราเอล หนึ่งร้อยสี่สิบหก ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี อิสราเอล สี่สิบแปด ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สิบสาม ลำ โดรน ยู เอ วี อิสราเอล หนึ่งพัน ลำ อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ สองพัน ลำ อาวุธนิวเคลียร์ อิสราเอล เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลูก อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ไม่มี ไอ ซี บี เอ็ม อิสราเอล เก้าสิบห้า ลูก อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์ไม่มี อิหร่านกับฮิซบอลเลาะห์มีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกำลังพล กองทัพบก กองทัพเรือ ส่วนอิสราเอลมีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกองทัพอากาศ กองกำลังนิวเคลียร์ และงบกลาโหม แล้วถ้าสองฝ่ายนี้ฝ่ายกันจริงๆ คุณคิดว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพอิสราเอล vs อิหร่าน ฮิซบอลเลาะห์ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ